ครับสวัสดีครับผมมิทนายสวนครับวันนี้เรามาดู แม่วัวรู้สึกว่าแม่วัวหรือแม่วัวแล้วครับเป็นเพศเมียนะครับก็ผูกในพื้นที่แฉะนะครับ ก็การผูกวัวแบบนี้ก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวัวเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อย ชอบน้ำที่เฉอะแฉะนะครับเพราะว่า เป็นสัตว์ที่ชอบอะไรที่มันแห้งแล้งนะครับแต่ความจริงก็อาจจะชอบก็ได้นะครับแต่ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ไม่นิยมผูกให้มันอยู่ในพื้นที่แฉะนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีพื้นที่ผูกก็ต้องผูกครับประเด็นอยู่ตรงตรงนั้นครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นอ่ะแม่วัวรู้สึกแม่มัน มันดูดูทรงนะครับมันจะชาโลเล่ก็ไม่ใช่ครับพื้นไอ้บรามันก็ไม่ใช่ครับมัน พื้นเมืองก็ยังไงครับมันมันดูดูงงๆไปหมดครับตัวนี้ครับ ตัวเมียเหมือนตัวผู้นะครับแล้วก็ตื่นซะแล้วครับ บังเอิญว่าดินนะครับ มันติดดินนะครับ จุดนี้ครับ จุดตัวนี้ครับ ติดดินนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับก็ให้มาดูวัว อ่าและการผูกวัวของพื้นที่ของเกษตรกรที่นี่นะครับลมก็แรงด้วยครับช่วงนี้ครับ วัวขาววัวดำนะครับและวัวแดงนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่าวัวขาววัวดำวัวแดงนั้นมันแตกต่างกันอย่างไรมันเซลล์ผิวมันมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพราะว่าผมเคยไปสอบถาม อาอาจารย์เกษตรกรอาจารย์ในสาขามาครับเขามีคำตอบให้ว่าวัวแต่ละสีนั้นมันแตกต่างกันยังไงครับเจอกันโมหน้าครับสวัสดีครับ